เพราะมันเป็นแง่แค่นิดเดียว แต่อาจจะเดี๋ยวจับก่อน นี่ประมาณนี้ เนี่ย เนี่ยคือส่วนที่ต้องเอาออก มันแข็งๆ เป็นไตอยู่
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าเกิดอันไหนไม่มีอ่ะ มันก็จะไม่ ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ ไม่เป็นไต บอกไม่ถูก เรียกภาษาไม่ถูกอ่ะ แต่รู้อยู่อ่ะ มันจะแข็งๆอยู่ประมาณไหนพี่ห้ามเอาชักเท้าออกนะคะ
ห้ามชักเท้านะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ดันได้
ทนหน่อยนะคะ ถ้าพี่ชักเท้าออกอ่ะ มันจะเหมือนการชักกระเยาะกันหลายเที่ยว
อือหือ
เพราะฉะนั้นเราออกไปเลย ทนหน่อยนะคะ
อือหือ
มันเหนียวด้วยพี่ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ เห็นปะ นี่ตรงเนี้ยของพี่อ่ะ ซึ่งที่เวลาแค่เองมันไม่ออกอยู่แล้ว นี่อ่ะ ตรงเนี้ยที่หนูบอกอ่ะ เห็นปะ นี่ ที่มันค้างอยู่ตรงเนี้ย
อืมโอ้โหนี่ก็เบลอเลยในถุงเยอะ
อ่ะ นี่นะคะ
เออใหญ่ บอกแล้วมีทุกขา มีทุกข้ออันนั้นเลยว่ามาดู
เพียงแต่มันยังไม่แสดงอาการมาก
อืม
อ่ะ เห็นไหม ทีนี้ไอ้ที่เราบอกว่าเป็นไตกันเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ จะยุบแล้ว นี่ ยุบแล้วนะคะ ไม่มีแล้ว หมด ทีเนี้ย จบข่าว ปิด